ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นับเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนฤดูของประเทศไทยจากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝน โดยกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ลักษณะภูมิอากาศในช่วงนี้ว่าประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูฝนประมาณสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคม ซึ่งจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ปกติคือมากกว่าปีที่แล้ว แต่จะมีลักษณะฝนทิ้งช่วงในช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนกรกฎาคมประมาณสองสัปดาห์ ซึ่งเป็นไปตามปกติของฤดูฝน หลังจากนั้นจะมีฝนเพิ่มขึ้น จากการคาดการณ์ดังกล่าวนำไปสู่การวางแผนบริหารจัดการน้ำในฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของกรมชลประทาน โดยจะยังมีการระบายน้ำในสี่เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยาตามเดิม คือไม่เกินวันละ สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร สำหรับการอุปโภค บริโภค รักษาระบบนิเวศ และการเกษตรบางส่วน ทั้งนี้ก็เพื่อให้ปริมาณน้ำต้นทุนในอ่างเก็บน้ำมีเพียงพอใช้ตลอดทั้งปี
ในเขตชลประทานนะครับ โดยเฉพาะในลุ่มน้ำเจ้าพระยายังคงว่าจะต้องเก็บกักน้ำไว้ให้ได้มากที่สุดก่อน นะครับการระบายน้ำช่วงนี้เพียงเพียงเพื่อการอุปโภคบริโภคระบบนิเวศ และเกษตรยังเท่าเดิมอยู่นะครับไม่ไม่มากที่สุดก็ไม่เกินสิบแปดล้านลูกบาศก์เมตร นะครับแล้วช่วงสิงหากันยาตุลาก็จะมีแผนว่าถ้าฝนตกหนักช่วงนั้นจะก็จะลดการระบายน้ำลง
รองอธิบดีกรมชลประทานยังบอกถึงสถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่ชลประทานลุ่มน้ำเจ้าพระยาด้วยว่า จากการคาดการณ์ณวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปริมาณน้ำต้นทุนจาก สี่ เขื่อนหลัก จะมีน้ำใช้การได้เพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งอยู่ในเกณฑ์น้อยมาก ไม่สามารถสนับสนุนภาคการเกษตรได้ กรมชลประทานจำเป็นต้องสำรองน้ำไว้ให้มากที่สุด และสนับสนุนการใช้น้ำด้านการอุปโภคบริโภค และรักษาระบบนิเวศเท่าที่จำเป็น โดยในส่วนของการเพาะปลูกพืชฤดูฝนเกษตรกรต้องใช้น้ำฝนเป็นหลัก สำหรับพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งมีอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านไร่ กรมชลประทานได้แนะนำให้เกษตรกรสามารถทำการเพาะปลูกได้ เมื่อกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศการเข้าสู่ฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ส่วนในพื้นที่ดอนที่มีพื้นที่ประมาณ หกจุดสอง ล้านไร่ จากการจำลองสถานการณ์ฝน พบว่าปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและลำน้ำสาขา จะมีปริมาณน้ำมากพอ จึงแนะนำให้เกษตรกรทำการเพาะปลูกได้ตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป
ต้องประกาศกันพอประกาศปุ๊บในเกษตรกรสามารถดำเนินการได้เลยในที่ลุ่มประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านไร่สำหรับที่ดอน หกจุดสอง ล้านไร่ นะครับกรมชลประทานก็จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือกลไกต่างๆที่เป็นอาคารชลประทานนะครับเป็นประตูเป็นฝายต่างๆยกระดับเพื่ออัดทดน้ำเข้าระบบส่งส่งน้ำนะครับเพื่อจะส่งน้ำเข้าพื้นที่เพาะปลูกของเกษตรกรคาดว่าประมาณกลางกรกฎาคมพื้นที่ดอนสามารถที่จะทำได้
ทั้งนี้ในส่วนของลุ่มน้ำแม่กลองซึ่งใช้น้ำต้นทุนจากสองเขื่อนใหญ่อย่างเขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อนวชิราลงกรณ์คาดการณ์ว่าณวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะมีน้ำใช้การได้รวมกัน หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรโดยในปีนี้คาดว่าปริมาณน้ำต้นทุนและปริมาณน้ำท่าจะเพียงพอจึงแนะนำให้เกษตรกรทำการเพาะปลูกพืชฤดูฝนได้ตามปกติตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปส่วนพื้นที่เพาะปลูกนอกเขตชลประทานเกษตรกรสามารถทำการเพาะปลูกตามฤดูกาลปกติประมาณกลางเดือนกรกฎาคมแต่ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฤดูฝนจะแตกต่างจากภาคอื่นกรมชลประทานแนะนำให้เกษตรกรทำการเพาะปลูกตามฤดูกาลปกติประมาณเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป